สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ อันบ่ายนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับ จะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งงัวทองนะครับตัวอ้วนๆหนาๆนะครับทองกับเจ้า บิ๊กโชนะครับเป็นงัวของบ่าวนัทครับสวัสดีครับบ่าวนัทครับ
สวัสดีครับ
บรรยากาศบ่ายๆครับบ่ายสีเขาบ่ายสามแล้วครับพี่น้องครับแดดฮ้อนแห้งนะครับ อ่านั่งทากันแดดกันประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะบ่าวนัทมันขึมไหลอ่ะแดดออกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวเบิ่งอ่านำงัวมาจากบ้านหน้าแต่ครับตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนำงัวมาให้พี่จ่ารีวิวให้พี่น้องเอ้ยกะไกลกันอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเบิ่งงัวน้ำกันเลยนะครับเป็นงัวประกันทองนะครับตัวนี้ครับทองกับเจ้าบิ๊กโชนะครับได้สี่เดือนกว่าๆแล้วนะครับประกันทองครับบ่าวนัทเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ เปิด สี่หมื่นสองพัน ครับ
สี่หมื่นสองพัน นะครับต่อรองได้เนาะ
ครับ
เพิ่นอ้วนแห้งเนาะบ่าวนัท
ครับ
อ้วนแห้งกับหนังหนาพร้อมนะครับท้ายสูงได้บ่าวนัทครับ
ร้อยสี่สิบสอง ครับ
ร้อยสี่สิบสองเปิดจำความสูงเลย
ครับ
อ่าประกันทองมันบ่
ครับ
ร้อยสี่สิบสองบอกลบลูกได้ในทองครับ
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามในทองนะครับตอนนี้ทองกับเจ้าบิ๊กโชนะครับนี่เด้อพี่น้องในสี่เดือนกว่าครับวันที่ผสมสิบแปดธันวาคมหกห้า กำหนดคลอดยี่สิบแปดกันยายนหกหกครับมีใบมีหลอดครับพี่น้องครับ ทองกับเจ้าบิ๊กโชพอพันนี่ครับ สี่หมื่นสองพัน ครับต่อรองได้นะครับส่งฟรีจักกิโลครับ
ร้อยครับ
ร้อยกิโล นะครับ งัวค่อนข้างจะหนังหนาแห้งครับพี่น้อง ลูกที่สามในท้อง อ่ะเบิ่งหน้าตาปากใหญ่นี่เป็นนักกินเก่ง
ครับ
<laughs> กีบหูดำนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่ครับจมูกที่ดำบ่สีกบ่แบงนะครับกีบเล็บกว่าเท่าปกติ ขาถกขาถอนประกันให้จักมือ
สิบห้ามือครับ
สิบห้ามือนะครับ หนังหนา สี่หมื่นสองพัน นะครับต่อรองกันได้เด้อพี่น้อง นี่ครับอ่างลึกๆสีนุ่มสีเต่าเนาะ
ครับ
นี่ครับอ่าคลิปตัวทองมีปะ
มีครับ
อ่ามีคลิปตัวทองพร้อมพี่น้องนะครับซื้อไปมั่นใจได้เลยหัวทองนะครับ เพจสีดำพ่วงหางดกสีดำนมสีเต่าครับทองสี่เดือนกว่า ความอ้วนมันไม่ต้องเว้าถึง อยากให้มาเบิ่งเอง <laughs> ตันจูรูพี่น้องเบิ่งไทยนะครับบันไทย เบิ่งโตจริงนี่หนาตึบเลยพี่น้อง นะครับสี่หมื่นสองพันครับมอเห็นหน้าเห็นตาโดน ข้าแต่ไปเจาะบาดาล
ครับ
<laughs> ไปไปเจาะบาดาลก็พอ เจาะอยู่แถวปัจจุบันหน้าแต่เด้อพี่น้องใครอยากเจาะบาดาลก็ได้หานิ้วหกนิ้วได้เบิดเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ หนังหนา นมซีลูกที่สามในท้องครับกีบเล็บกระเทาปกติครับมือนี้มีเอาแบ่งปันหนึ่งโตนะครับจังเชื่องจังสี่ กูได้เสียวไปเลี้ยงนะครับอ่ะเชิดขึ้นโซ่จังหน่อยลูก สั่งได้ขนาดนี่ครับทองครับเจ้าบิ๊กโชนะครับพอพันนี้ ครับ มืดบ่พี่น้อง เอานะครับสนใจ โทรมาหาบ่าวนัทได้ เจาะบาดาลกับ ไอ้โทรมาโหลดอยากเจาะบาดาล เจาะบาดาลสยา <laughs> น้ำบ่ไหลบ่เงินแม่นบ่
ครับ
น้ำก็บ่เห็นน้ำบ่เงินพี่น้องพี่จ่าใส่บริการแล้วนะครับเอา หยิบแล้วก็เท่าปกติครับสนใจโทรมานะครับอยู่บ้านหน้าแต่ครับตำบลหน้าแต่อำเภอ เมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นแม่ทองนะครับทองกับเจ้าบิ๊กโชนะครับ ได้สี่เดือนกว่าๆนะครับบ่าวนัดกะ ตรวจทองให้แล้วนะครับประกันทองนะครับ นี่ผสมวันที่สิบแปดธันวา นะครับเป็นลูกที่สามในทองนะครับ ค่อนข้างจะอ้วนแห้งเด้อพี่น้องหนังหนาอ่างลึกดีงัวตัวนี้ นะครับ หนังหนาอ่างลึกอ้วนๆแล้วก็ทองพร้อม สี่หมื่นสองพัน ต่อรองกันได้นะครับ สนใจกระโทรมาต่อรองกันเบิงกับบ่าวนัดนะครับส่งฟรีให้ร้อยกิโล
ครับ
ค่าทุกกระทอนประกันให้สิบห้ามือครับทองกับประกันให้นะครับ อ่ะมือนี้มีแบ่งปันหนึ่งตัวนะครับบ่เห็นหน้าเห็นตากันโดน สี่หมื่นสองพัน ต่อรองได้นะครับงัวประกันทองหน้าหนาจังเชื่องนะครับเป็นตะเลียงพี่น้อง นะครับ อ่ะ อยากเบิ่งว่าตัวจริงกับอยู่บ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับอ่ะบ่าวนัดฝากอ่าเบอร์ไลน์นะครับเบอร์ไลน์
ศูนย์หกสาม ศูนย์สามสี่ ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ครับ
ครับต่างประเทศว่าอยากว่าว่าสะดวกโทรมาครับกะทักมาทางไลน์กันได้เบอร์โทรได้พี่จ่าขึ้นหน้าจอให้เด้อครับพี่น้อง อ่ะมีมาฝากมาตอนพี่น้องหนึ่งโตครับงัวทองประกันทองทองของเจ้าบิ๊กโชนะครับอ่ะสำหรับบายนี่ครับพี่จ่าปทุมราชครับกับบ่าวนัดครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ